สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์ เมื่อ episode ที่แล้วนะครับเราพูดถึงการทำงานของร่างกายด้านบนนะครับ แบบหนึ่งที่จะช่วยนักกอล์ฟนะครับที่มีอาการ slice นะครับ ให้ตีลูกจากในออกนอกได้นะครับใน EP นี้นะครับเราจะมาให้กับนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟที่ตีลูกฮุกบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกอล์ฟมือดีนะครับนักกอล์ฟมือดีมากๆนะครับจำนวนไม่น้อยที่มีอาการไม้มาจากด้านในมากไปนะครับถ้าเกิดไปทำแบบฝึกแบบที่เราพูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะยิ่งไปกันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟนะครับเป็นนักกอล์ฟที่ฮุกนะครับทำแบบ EP ที่แล้วไม่ได้นะครับมาทำแบบ EP นี้กันนะครับผมขอทวนนิดนึงนะครับอย่าลืมว่าร่างกายนะครับ ส่วนที่มีผลนะครับกับแนวไม้นะครับก็คือร่างกายด้านบนนะครับแล้วร่างกายด้านบนนะครับเวลาเราสวิงไม้กอล์ฟเราก็ไม่ได้ turn รวดเดียวนะครับ เรามักจะเรียกกอล์ฟสวิงว่าเป็นการ turn แต่อย่าลืมว่าในการสวิงรวดเดียวที่เราเห็นว่าเหมือนกับ turn เนี่ยจริงๆแล้วร่างกายมีการ sway นะครับ มีการ turn แน่นอนนะครับแต่ไม่ได้มากนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้ตลอดเวลานะครับแล้วมีการ extend นะครับขึ้นลงนะครับเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน นักกอล์ฟนะครับที่มีอาการไม้มาจากด้านในนะครับก็คือนักกอล์ฟที่มีการ turn ไม่พอ นะครับแต่มีการ sway นะครับแล้วมี extension เยอะเกินไปนักกอล์ฟที่มีลักษณะการ hook นะครับคือไหล่ซ้ายจะขึ้นมาเร็ว มีการ sway นะครับด้านนี้เยอะไหล่ซ้ายขึ้นเร็วทำให้ไม้กอล์ฟเนี่ย trap อยู่ทางด้านหลังนะครับจากนี้ก็จะมีแนวที่ไปจากในออกนอกมากเกินไปต้องใช้มือช่วยในการที่จะ flip นะครับและจำนวนไม่น้อยนะครับก็จะตีลูก low hook ซึ่งเป็นลูกจริงๆแล้วก็น่ากลัวพอๆกับลูก slice นะครับถ้ามันเกิดขึ้นถ้าเกิดถ้าเป็นนักกอล์ฟคนหนึ่งนะครับที่มีตีลูก hook low hook นะครับลูก push ตรงๆไปทางขวาบ่อยๆท่านมีไม้กอล์ฟมาจากด้านในมากเกินไปนะครับ วิธีที่จัดการนะครับการเคลื่อนที่ของไหล่สำหรับนักกอล์ฟที่ hook นะครับก็จะเหมือนกับแทบจะตรงกันข้ามนะครับกับนักกอล์ฟที่ slice เพราะเราต้องเพิ่มความ turn เข้าไปนะครับเพิ่ม turn นะครับเข้าไปมากขึ้น extension หรือการเอียงไปเอียงมาน้อยลงนะครับและ sway ที่น้อยลงด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากไหล่กันก่อนนะครับ โดยไม่มีไม้กอล์ฟเลยเนี่ยนะครับเอาไม้กอล์ฟ cross ไหล่ shift นะครับอย่าลืมเราต้องมีการ shift pressure มีการ sway ตอน back swing ติดเบรกแล้วมาอยู่ใน back swing ที่ดีนะครับไม่งั้น ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเกิดเรามี back swing ที่ไม่ดีนะครับณจุดนี้นะครับเรามี pressure นะครับอย่างน้อย 50% อยู่ด้านซ้ายนะครับท่านจะเห็นว่าตอนนี้ไหล่ซ้ายผมเนี่ยนะครับต่ำกว่าไหล่ขวานะครับณจุดนี้นะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ฮุกนะครับให้แน่ใจว่ารักษาไหล่ซ้ายที่ต่ำกว่าไว้นะครับแล้วเริ่มที่จะหมุนนะครับจะเห็นว่าไหล่ขวา ผมสูงกว่าไหล่ซ้าย ซึ่งเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเป็นจริง แต่ว่าท่านนักกอล์ฟที่เป็นมีอาการฮุกควรจะเริ่มต้นด้วยการ turn ได้เลย และมีร่างกายด้านขวาที่สูงอย่าลืมว่านี่คือสิ่งที่ท่านเป็นนะครับ ท่านควรจะรู้สึกว่าสิ่งที่แตกต่างเป็นแบบนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ ท่านสามารถ extend นะครับแล้วให้รู้สึกว่าไหล่ขวาเข้าไปใกล้เป้ามากที่สุด แล้วไม้กอล์ฟสวิงไปทางด้านซ้ายนะครับ เพราะอย่าลืมไม้กอล์ฟของท่านเนี่ยมาจากด้านในไปด้านนอกมากเกินไป เพราะฉะนั้นการที่จะให้รู้สึกว่าไหล่ซ้ายต่ำหมุน นะครับแล้วหลังจากนั้นรู้สึกว่าทุกอย่างถูกกวาดไปทางด้านซ้ายจะช่วยท่านมากนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟคนไหนนะครับยังไม่เข้าใจนะครับว่าตัวเองเนี่ยมี motion ของไหล่แบบไหนนะครับหรือว่าสงสัยในแง่ของแบบฝึกนะครับ สามารถที่จะติดต่อมาสอบถามผมตาม Line ID ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและตอนนี้นะครับร้าน Golf First มีกิจกรรมนะครับที่อยากจะชักชวนท่านนักกอล์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านจะเป็นนักกอล์ฟระดับไหนนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจที่จะมี lesson กับผมนะครับแบบตัวต่อตัวในสตูดิโอแห่งนี้นะครับท่านนักกอล์ฟคนไหนที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ Facebook นะครับและเบอร์โทรศัพท์ของร้าน Golf First ได้เลย ขอบคุณ Adidas Golf Thailand นะครับและนี่คือรายการ 15 Club สนับสนุนร้าน Golf First ชั้น 2 ธนยาพลาซ่าและที่สนามไดรฟ์ธนบุรีถนนพระราม 2 ครับ